สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำคาเฟ่สี่ที่ในกรุงเทพใกล้ BTS กันนะครับ ร้านที่ 1 One More Piece ร้านจะตกแต่งแนวญี่ปุ่นดูอบอุ่นชิลๆ จุดเด่นคือเบเกอรี่ร้านนี้สดและอร่อยมาก เพราะร้านค่อนข้างเล็กและไม่มีที่จอดรถ ผมแนะนำให้เดินทางผ่าน BTS หรือรถโดยสารประจำทางแทนครับ ต่อมาร้านที่ 2 Read Cafe ร้านย่านมอเกษตรที่เหมาะสำหรับการนั่งอ่านหนังสือติวสอบชิลๆกับเพื่อน เพราะตัวร้านเปิดยาวยันเที่ยงคืนเลย และบรรยากาศร้านก็ตกแต่งด้วยไฟ warm ทำให้สบายตามากขึ้น และยิ่งทำให้รู้สึกอยากอ่านหนังสือมากขึ้น แถมยังมีอาหารคาวหวานให้เลือกอีกมากมายเลยด้วยครับ ร้านที่ 3 Marble Cafe เป็นร้านที่ตกแต่งให้ดูเรียบหรูด้วยลายหินอ่อนทั้งร้าน เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเลยก็ว่าได้ จุดเด่นคือที่ถ่ายรูปสวยแสงดี แต่ราคาอาหารแอบแรงไปนิดนึงถ้ามาคนเดียวนะครับ แต่ถ้ามากับเพื่อนๆก็หารกันได้ครับ ถือว่าราคาก็โอเคอยู่ ต่อไปร้าน Bifu Cafe เป็นอีกร้านหนึ่งที่จุดเด่นคือที่ถ่ายรูปสวยเยอะมาก สไตล์ชิลๆชิคๆนะครับ อาหารอร่อยราคาไม่แพงมาก ทางร้านจะตกแต่งให้ดูมืดๆ ดูเย็นๆตัดกับอากาศข้างนอกทำให้รู้สึกสบาย น่านั่ง น่าถ่ายรูปยาวๆไปเลย